รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผักตบมันลอยน้ำมาให้เราพึ่งพาได้ทำมาหากินผักตบเป็นของท้องถิ่นทำมาหากินได้เป็นเงินเป็นทองผักตบชวาเอามาแปรรูปผักตบชวาเอามาแปรรูปเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงจ้า สวัสดีจ้าชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีนะจ้าชื่อป้าหลวนกองอินจ้ามีหน้าที่สานหมวกด้วยผักตบชวาจ้า ต้นแก่จัดก็ไม่ดีอ่อนจัดก็ไม่ดีเราต้องเลือกต้นกลางๆ พอเก็บมาแล้วเราก็จักอย่างนี้ลูก ตากแดดไว้สักเจ็ดวันแปดวัน ถ้าเราเรียงแล้วมันจะแห้งไวลูกถ้าไม่เรียงนะมันก็แห้งช้าแห้งแล้วก็เอามาเก็บไว้ในที่ร่มให้ดีถ้าถ้าเราไม่เก็บที่ร่มมันก็ชื้นหน่อยมันก็จะลาลูกแห้งแล้วเราก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาเข็มเจาะเจาะให้ลมมันออกถ้าไม่งั้นต้นผักตบเนี่ยมันจะแตกหมดเนี่ย รีดให้แบนแล้วก็ เราพอพอได้ครบก็เราก็ถ้าเราจะสานหมวกเราก็มาขึ้นหมวก เนี่ย เนี่ยเป็นหมวก เนี่ยเราก็สาน มันก็เป็นแบบหมวกที่เขาใส่กันนั่น ดอกกุหลาบนี่ปลาตะเพียนอ่ะมันก็จะไวหน่อยเนี่ยก็ห้างซอดเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นปลาตะเพียนถ้าเส้นใหญ่มันก็ตัวใหญ่เส้นเล็กมันก็ตัวเล็ก บ้านฉันจักสานผักตบชวามีตะเป่าตะกร้ามีทั้งหมวกสานหน้าใส จากสานปลาตะเพียนเขาสั่งกันทั่วแม่ล้วนแกไม่กลัวถึงจะแก่เกินกายทั้งพวงมโหดเขาสั่งตัดเรื่อยมาใช้งานกฐินพระป่าและงานต่างๆทั่วไป เมื่อก่อนเราก็ไม่เห็นคุณค่าเห็นครูเขามาสอนเราก็มองเห็นคุณค่าเลยว่าผักตบชวานี่เราไม่ควรจะทิ้งเป็นวัชพืชที่ย่อยสลายง่ายเอามาประดิษฐ์ทำเป็นของใช้ของอะไรได้สวยงามดอกกุหลาบปลาตะเพียนกระเป๋าทำได้ทุกอย่างก็มีกินมีใช้เพราะว่าเราก็ทำได้ขายได้อะไรไปเรื่อยไป ชมแล้วก็ชอบจองก่อนเที่ยวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้าฉันชื่อพิษเพลินกาละไว มาบ้านแหลมต้องมานั่งรถอีแต๊กนั่งเรือกันสิจ้า งานหลักคือทำนาก็มีเรือเล็กสมัยก่อนจะเรียกเรือกำปั้นแล้วก็มีเรือใหญ่คล้ายๆกับเรือโยงไป ไหว้พระสามวัดห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัดครับพานักท่องเที่ยวเที่ยวตามท่าเรียนรู้ได้แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะมีไกด์นำเที่ยวอีกหนึ่งคนครับ
อุดมสมบูรณ์ค่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะที่นี่ เนี่ยค่ะก็เราก็จะเห็นนะคะสุนทรภู่อันนี้คือเราย้อนรอยแล้วเส้นเนี่ยเขาก็จะแต่งโค้งนี่ว่าบางปะม้าป่าอ้อกอระกำไม้ไผ่ใหญ่สลวยลำสล่างเฟืองชาวบ้านย่านนั้นทำที่ไร่ไว้แห่ปลูกผักฟักแฟงลูกห้อยย้อยสวัสดิ์ สิ่งที่หนูเล่ามาเนี่ยปลูกผัก เห็นไหมคะข้างทางเรายังคงปลูกผักอยู่ปลูกฟักปลูกแฟงแล้วก็ต้นไผ่ อันนี้เป็นผักบุ้งแม่น้ำมีผักบุ้งแดงผักบุ้งขาว นะคะนี่ก็จะเป็นผักกระเฉดเนี่ยเราก็ใช้ลำไม้ไผ่
ชื่อพิษเพลินคนขับรถของโฮมสเตย์รถของผมนั้นเท่เป็นรถของชาวนาไทยเขาเรียกกันว่าอีแต๊กแล้วมันไม่แปลกกันนะท่านพาไปท่องเที่ยวกันไปทางใกล้และไกลชุมชนในหมู่บ้านมีฐานการเรียนรู้ให้ท่านได้ดูไม่ว่าที่ใดเที่ยวทางบกเสร็จแล้วก็จะพาล่องเรือขอให้ท่านนั้นเชื่อผมขับเรือให้ได้จะไปเหนือไปใต้หรือไปซ้ายไปฝาผมจะขับเรือพาทุกท่านท่องเที่ยวไปเชิญท่านเที่ยวชมไผ่ตาพุทธโฮมสเตย์ท่านไม่ต้องลังเลผมขับเรือให้ได้เอชา เอชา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 ฮานอยแน่ ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวกันนะจ๊ะชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า